สวัสดีจากฟลอริดานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวกันย์นะคะ ในช่วงเดือน มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ได้ฤกษ์นะฟูลมูนวันนี้พอดีนะคะ ก็ได้มาทำคลิปให้กับชาวกันย์ในช่วง เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะเท้าความไปก่อนนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ที่ดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาสู่เรือนตรงข้ามของคุณเรือนที่ 7 อยู่ในราศีมีนนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า partner หุ้นส่วนความรักคู่ครองคดีความต่างๆ มันจะมีความประนีประนอมยอมความมากขึ้น จะมี ใช้คำว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วที่ผ่านมานะคะ ดาวพุธมันเดินถอยหลังนะคะ ตอนนี้เดินนำหน้าแล้วนะคะ แต่เวลาที่ดาวพุธมันเดินถอยหลังนำหน้าเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่ามันมีจุดที่เป็นแบบจุดเงาจุด shadow ของเขานะคะ ถึงมันจะบอกว่าเฮ้ยเดินนำหน้าแล้วเดิน direct แล้วก็ตาม แต่มันยังมีเงาอยู่ เพราะฉะนั้น ให้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ เลยนะ มันจะมีความรู้สึกที่ วกวนสับสนวุ่นวายใจของชาวกันย์ได้ แต่มันจะดีขึ้นกว่าตอนที่ แจงเคยบอกไว้ว่าดาวพุธเดินถอยหลังนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะพุธนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของตัวตนของคุณเอง รวมไปถึงเรื่องของการงานความสำเร็จชื่อเสียงนะคะ เวลาที่มันเดินนำหน้าแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นมากๆ คุณจะรู้ได้ว่า ชีวิตคุณจะเอายังไง จะไปทิศทางไหน การเจรจาติดต่อพูดคุย การดูแลตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้พูดคุยกับลูกน้องบริวารแล้วเข้าใจมากขึ้น รวมไปถึงคุณจะชัดเจนกับในเรื่องของ ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ กิจวัตรประจำวันของคุณ คุณจะทำให้มันเป็นร่องเป็นรอย เข้าสู่ระบบมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการดูแลตัวเองอย่างเป็น รูทีนนะคะ มากขึ้นเช่นเดียวกัน 25 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนที่ 7 จันเข้าใจว่าช่วงเวลานี้ชาว กันย์ทั้งหลายน่าจะฮอตนะ น่าจะฮอต น่าจะแบบมีคนเข้าหานะคะ ความรักคนเข้ามาเนี่ยดูดีนะคะ เขาน่ารัก มีเพื่อน มีคนสนิท มีความรักที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะ ผ่อนคลาย มีความหวานเกิดขึ้น มีบรรยากาศโรแมนติกเกิดขึ้นได้นะคะ ใครโสดมีโอกาสพบคู่ มีคู่แล้วก็จริงจังแต่งงานมั่นหมาย คอมมิตกันได้เช่นกัน 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพฤหัสทรายกับโหนด โหนดเนี่ยอยู่ในเรื่องของการงาน คุณลองสังเกตตัวคุณเองนะ โหนดมันมาสักพักแล้ว จากนี้ไปเจงตีให้ครึ่งปี ปีครึ่ง ประมาณปีครึ่งขอโทษสิประมาณไม่ใช่ปีครึ่งครึ่งปี ต่อจากนี้ เรื่องงานเรื่องการสื่อสารเรื่องการนำเสนอตัวเองของคุณจะชัดเจนมากขึ้นและมันก็มาจากในเรื่องของงานประจำนี่แหละนะที่ทำให้คุณรู้สึกมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่ดีมากๆเกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วด้วยความที่มันทำมุมถึงกับดาวจันทร์คุณจะรู้สึกชอบคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีกับตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็มาในวันที่27กุมภาพันธ์ฟูลมูนนะคะซึ่งก็เป็นวันนี้ที่แจง ทำวิดีโอพอดีนะคะ ฟูลมูนเกิดขึ้นในเรือน ตัวคุณเองนะคะ และฟูลมูนเนี่ยเวลานิยามก็คือเห็นพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมเวลาเราดูอะค่ะถ้าไม่ใช่ eclipse นะ eclipse ก็เป็น เขาเรียกว่า new moon full moon เหมือนกันแต่ตำแหน่งการวางของพระอาทิตย์พระจันทร์โลกเนี่ยต่างกันแต่ถ้า full moon ทั่วไปมันจะมีโลกอยู่ตรงกลางนะคะพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน พอดีเป๊ะแล้วทำให้เราอะที่อยู่ตรงกลางที่โลกเนี่ยค่ะด้วยความมันห่างไกลกันมากนะจากเราที่อยู่บนโลกเนี่ยนะคะเวลาที่มันดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์มันอยู่ตรงข้ามกันพอดีเป๊ะเนี่ย คุณจะเห็นดาวจันทร์เนี่ยเต็มดวง คือมันจะไม่มีเงาอะไรมาบดบังใช่ไหมปกติอาจจะมีเงาจากโลกไปบังแสงจากดาวอาทิตย์ทำให้มันไม่เห็น ดาวจันทร์อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นข้างขึ้นข้างแรมค่อยๆเห็นเป็นเสี้ยวๆใช่ไหมแต่ว่าช่วงเวลาที่เป็นฟูลมูนนะคะอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามกันพอดีนะคะที่8องศานะคะ ก็ตัวคุณบางคนเนี่ยจะรู้สึกถึงความจุกจิก หงุดหงิดวุ่นวายใจ รู้สึกว่าต้องการที่จะทำอะไรแบบเป็นแบบเป็นแผนในชีวิตมากขึ้นสิ่งที่คุณแสดงออกได้คือการแคร์คนอื่นเหมือนกับบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้รู้สึกในใจทำไมทำแบบนั้นรู้สึกแบบวิพากษ์วิจารณ์ รู้สึกแบบ ฉันอยากจะทำเองให้หมดรู้สึกว่างานที่ทำมันไม่เป๊ะไม่ปังเลยแต่ว่าสิ่งที่ทำได้คือโอเคไม่เป็นไรเธอทำได้ทำเลยสู้เต็มที่ให้กำลังใจคนอื่นแบบนี้นะคะก็ได้เหมือนกันเหมือนสิ่งที่เราแสดงออกให้คนอื่นเห็นกับอารมณ์ที่เป็นจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างตรงกันข้ามโดยพิเศษเลยนะคะถ้าแนะนำจริงๆฟูลมูนเป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่จากนี้ไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ plan ว่าจะทำอะไรบ้างเพื่อจะทำกิจวัตรประจำวันที่คุณจะทำทุกๆวันเนี่ยให้มันดีขึ้นงานประจำออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะหรือแม้แต่รูปแบบความรักคุณจะใช้เหตุใช้ผลมากขึ้นแน่นอน ถัดมา3มีนาคมอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนที่10ของคุณ เวลาอังคารมาเนี่ยอังคารมันมาพร้อม passion ความ aggressive ความใช้คำว่าการ take action ลงมือทำ passion แล้วก็ action ด้วยนะแล้วก็ต้องระวังบางทีโมหะโทสะโมโหเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดนะคะ ก็ได้ต้องใจเย็นๆนิดนึงรู้สึกเราจะค่อนข้างเป็น ใช้คำว่า เจ้าระเบียบมากขึ้น แต่สิ่งที่เราทำเราเหมือนเราต้องสื่อสารกันมากบางทีมันอาจจะขัดกันได้นะคะ ไกลๆต้องระวังเหมือนกันนะคะ แล้วช่วงเวลานั้นนะคะ ใครที่โสดๆก็ปรับพลังงานตัวเองนิดนึง มีโอกาสมีเสน่ห์มากๆ คนเข้ามาเนี่ยได้หลายช่องทางมาก มาจากงานก็ชัด จากการสื่อสารของคุณก็ได้ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ all or nothing คือทำไปเลย ลุยสู้มากๆ แล้วมันเหมือนกับเต็มที่อะ ลุยเต็มที่เลยนะ แล้วสิ่งที่จะทำถัดจากนี้ไปอะ มันเป็นเหมือนสิ่งที่คุณต้องการที่จะสร้าง passive income หรือว่าจะทำอะไรที่มันจะได้เป็นใช้ระบบในการได้เงินมานะคะ ในการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ตัวอย่างเช่น การทำ YouTube การเขียนหนังสือ การอะไรบ้างล่ะ นึกไม่ออก passive income มีอะไรบ้าง นายหน้า บ้านเช่าเนาะ นายหน้าอาจจะไม่ใช่ถ้าต้องทำวันต่อวันเนาะ แต่ว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ได้เงินมากๆด้วยลองดูนะคะ ถัดมานะคะ 13 มีนาคม New Moon เกิดขึ้นใน Pisces ก็คือในเรือนของตัวคุณเองนะคะ ก็เป็น ขอโทษเป็นเรือนตรงข้ามค่ะ เพราะว่าคุณเป็นกัน คุณเองนะคะ มีโอกาสเหลือเกินในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนรักใหม่ partner ใหม่ หุ้นส่วนใหม่ เจอกันแบบรู้สึกหลง คือข้อดีคือมีความโรแมนติกมาก แต่ข้อเสีย จะบอกว่าต้องเท้าติดพื้นนิดนึง อย่าลอย อย่าแบบเดินไปแล้วฉันรู้สึกเคลิบเคลิ้มมากๆแบบนี้ไม่ได้ รวมไปถึง partner หุ้นส่วน ศัตรูเปิดเผย เพื่อนสนิท คนที่เข้ามาค่ะ คุณ มันจะทำให้เห็นโอกาสเหมือนกับทุกอย่างสิ่งทำได้ไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วจังอยากให้คุณน่ะใช้เหตุใช้ผลมากๆในช่วงเวลานั้นนิดนึงเนาะ บางทีสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ดีอย่างที่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็ได้ ถ้ามันดีก็คือดีไปไง แต่ถ้ามันไม่ดีเหมือนกับเราระวังไว้ก่อน ไม่ใช่มองโลกแง่ร้าย แต่มองจากความเป็นจริงที่ใช้เหตุผลมากๆเข้าประกอบเนาะ เนี่ยบางคนจะรู้สึกแบบหวานเคลิ้มมากเลย แล้วแบบเนี่ยกระจุกนี้นะ เนปจูน กุมจันทร์ กุมอาทิตย์ กุมศุกร์เนี่ย คือทุกอย่างสิ่งมันแบบหลงไปหมดเลย แล้วเนปจูนมันดาวใหญ่ยังไงมันก็ส่งผลไปถึงตัวอื่นๆเนี่ยได้ชัดมากกว่าอยู่แล้ว ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณพากันไปเรียนศิลปะ เรียนดนตรี วาดภาพ ระบายสี ฮีลลิ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ดี แต่ถ้าไม่ทำพวกนั้นต้องระวัง บางทีอาจจะแบบโดนหลอกได้ง่าย ต้องระวังนิดนึงนะคะ 15 มีนาคมนะคะ ก็ ดาวพุธนะคะ ก็เข้าสู่จากพุธตรงนี้เขาก็ย้ายเข้ามาสู่ในส่วนของเรือนที่ 7 เรือนคู่ของคุณอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของ partner ค่ะจะชัดมากๆเลยนะ partner หุ้นส่วน เหมือนกับจะทำงานก็มี partner เข้ามานะคะ เกี่ยวข้องนะคะ จะเป็นในเรื่องของเพื่อนก็เข้ามาได้คุยกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้สนิทกันมากขึ้น การเงินนะคะ ก็อาจจะได้มาจากในส่วนของออนไลน์นะคะ หรือแม้แต่การที่เราพอเราทำออนไลน์ เราทำเกี่ยวข้องกับการศึกษา เกี่ยวข้องกับ ความเชื่อ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็ได้โอกาสในการสร้างเงินเข้ามา หลักๆคือคิดว่ามี partner เข้ามา รวมไปถึงความรักก็มีโอกาสได้มาแบบเหมือนตกลงปรงใจกัน เป็นเข้าเจ้าเข้าเจ้าของกันน่ะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ระยะ เขาเรียกว่าระยะไกล หรือว่าจากแดนไกลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองดูว่าตรงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าจริงๆแจงเนี่ยมีเป็น LINE ที่ใช้ ในการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ปกติแจงก็จะส่งข้อความไป ให้ถ้าจะตามบทความต่างๆอะค่ะ ตามที่ community หรือว่าชุมชนของแจงคือได้อยู่แล้วนะ หรือว่าจะไปตามในเพจก็ได้ แต่ว่าถ้าใครตามแจงตามที่ LINE ที่ให้ไว้นะคะ อันนี้ก็จะส่งข้อความไปส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ แล้วก็ Clubhouse นะคะ ใครมีก็ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ว่าไปสมัครไว้แล้ว ชนะการ 55 นะคะ ลองตามดูหรือว่าในกลุ่มโหราศาสตร์ตะวันตกกลุ่มฟรีนะคะ อันนี้ไม่ได้จะเรียนไม่เรียนแล้วแต่เอาที่สะดวกใจ แต่ว่ากลุ่มนี้แจงมาเพื่อแชร์ข้อมูล แล้วก็ให้นักเรียนแจงที่แบบเฮ้ยมีโอกาสสอบถามหรือว่าคนอื่นๆก็แล้วแต่ที่แบบมีความสนใจเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่ข้อมูลไว้แล้วใต้คลิปเช่นกัน ลองไปหาดูได้นะคะ เปิดเห็นไหมชัดอยู่เนาะ ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ Page of Cups คือการที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆนะ ที่มันเข้ามาในรอบนี้นะคะ แล้วก็ มันต้องใช้ความชั่งใจยุติธรรมนะคะ เยอะๆนิดนึงนะคะ ว่าจะเลือกอะไรนะคะ โอกาสใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ไพ่ The Hermit นะคะ เมื่อกี้แจงหยิบไปแจงคิดว่าเหมือนแจงเห็น แต่แจงเพิ่งเห็นว่ามันมา ก็คือ The Hermit ก็เป็นไพ่ของชาวกันเองนะคะ กันเนี่ยเป็นคนที่คงแก่เรียน มีความรู้สูง เขาจะเชื่ออะไรด้วยประสบการณ์ของตัวเขาเอง เขาจะค่อนข้างดื้อนะคะ อยู่แล้วปกติแล้วนะคะ แต่ปรับเปลี่ยนได้นะ เหมือนกับเม็ดทรายที่มันจะยอมเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าต้องใช้ข้อมูลถึงนิดนึง เขาถึงจะเปลี่ยนใจได้นะคะ จังหวะนี้มีไพ่ Major Arcana เกิดขึ้น 1 2 3 4 5 6 ใบเลย เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ตามช่วงของ New Moon Full Moon ที่เกิดขึ้นในรอบนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้ ถ้าต้องไปให้คำปรึกษาคนช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ จะไม่อยากใช้คำว่าให้โอวาท แต่เหมือนกับไปให้ความรู้คนแบบนี้จะค่อนข้างตรงกับจริตคุณมากในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่การเงิน ไพ่ครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ทำอะไรกับคนในครอบครัวคือดีมาก อาจจะเหนื่อยใจหน่อย แต่ว่าสามารถทำแล้วสำเร็จได้นะ ไพ่ The Devil เนี่ยค่ะ มันเป็นภาวะเงินหมุนเกิดขึ้นได้ต้องระวังนิดนึงนะคะ 8 ดาบเป็นภาวะเครียดหาทางออกไม่ได้ ต้องให้คนมาพาคุณออกไป The Star คือการปล่อยวาง ปล่อยใจ ปล่อยไหล อย่าแบบเครียดมากนะคะ ไพ่จบด้วยไพ่ราชาถือไม้เท้า คือคุณสามารถทำอะไรก็สำเร็จมี passion ในชีวิตได้ ทั้งหลายทั้งปวงมาจากครอบครัว มาจากการที่คุณใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ นำทางคุณไป ไพ่ต่างประเทศเกิดขึ้นแล้วก็ดี โอกาสที่มาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ หุ้นส่วนมีนะคะ ลองดูอาจจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ จันขอเปิดเป็น ไพ่ตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่า ใกล้ละ you are very close to achieving your goal ก็คือจะถึงเส้นชัยแล้วจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ มองในภาพใหญ่นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ powerful change เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่เลยนะคะ ที่จะเปลี่ยนเกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็ บอกว่า ถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไรในใจอ่ะ มันก็จะสามารถแก้ไขได้เนาะในช่วงเวลาถัดจากนี้นะคะ ให้ก้าวข้ามผ่านความกลัวในจิตใจของคุณไปให้ได้ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่สะสมพลังงาน พลังงานกำลังจะมานะคะ โอเค เห็นว่าทำคลิปให้ช้า <laughs> ก็เลยปิดเปิดไปสายสำรับนะ แล้วก็ถ้าถัดมาในเรื่องของการทำงานสำเร็จอยู่แล้วค่ะ เรียนรู้และสอนนะคะ เรียนรู้แล้วก็สอนสั่งให้ความรู้เผยแพร่ออกไปนะคะ จะดีกับคุณมากๆเลยนะคะ สำเร็จอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีของการเขาเรียกว่ามันไปดาวคุณอะปกติเป็น ดาวแห่งคุณครูอยู่แล้ว แล้วช่วงปีนี้ดาวพฤหัสมันย้ายไปอยู่ในเรือนที่4 สิ่งที่เป็นอะไรประจำรูทีนของคุณนะคะ คุณสามารถทำแล้วมันจะสำเร็จได้อย่างแน่นอน เพราะนั้นเอาเลยลุยสู้ทำนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะคะ ถัดมาถ้าเป็นในส่วนของการเงินค่ะ Patience นะคะ อดทนนิดนึง ไพ่ Devil ขึ้น ดอกไม้บัง อันนี้ขยับหน่อย Devil ขึ้นคือแบบเป็นภาวะ พันธะผูกพันหรือว่าเป็นเงินหมุนได้ จริงๆพื้นฐานดีนะ แต่ช่วงเวลานี้มันเหมือนมีเหตุให้ต้องแบบ เป็นเงินหมุนนะคะ จ่ายไปเครียดเกิดขึ้นได้ต้องระวังนิดนึง เขาบอกให้อดทนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องเป็นห่วง สุขภาพนะคะ ได้ไพ่ Peace นะคะ ก็ต้องดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้มันเป็นปีของการที่เรากลับมาดูแลตัวเองมากๆนะคะ หันมาใส่ใจตัวเองมากๆเลย คือจะบอกว่าจริงๆเสาร์เนี่ยอยู่ในเรื่องของสุขภาพคุณน่ะ อยู่ไปเกือบ 3 ปีนะ ปีนี้ปีที่1 นับไปอีก 2 ปีเลยนะคะ หลักๆนะ แต่ทีนี้พฤหัสมันมาแสดงว่ามันอาจจะมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องหันมาดูแลตัวเองก็ได้ในช่วงปีนี้นะคะ ต้องขอบคุณ ปัญหาอุปสรรคหรือความ challenge ที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณเปลี่ยนไปในจุดที่ดีขึ้นเสมอ พยายามคิดแบบนี้ให้ได้ แล้วมันจะพาคุณไปสู่จุดนั้นให้ได้นะคะ การเรียนนะคะ ได้ไพ่ Clairsentience หรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าให้สังเกตนะคะ ในส่วนของสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัว หรือว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นที่มันจะเป็นตัวบอก คืออันเนี้ยมันจะมาจาก audience ไหม มันจะมี sense เนาะ คือไพ่เนี้ยมันจะมีมาผ่านฝันสัมผัส หรือว่าการเห็นการได้ยินการกลิ่นต่างๆ แต่อันเนี้ยค่ะเหมือนกับเขาจะมาผ่านสิ่งที่เป็น sense นะใจมองงี้นะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสัมผัสได้อะค่ะ ตรงนี้ก็คือเรื่องเรียนคุณจริงๆเดือนนี้เนี่ย มันสำเร็จได้นะ มันไม่ได้เป็นปัญหานะ แม้แต่จะเครียดมากหน่อย แต่คุณสำเร็จแล้วคุณก็มีโอกาสได้เรียนขั้นสูงอยู่แล้วนะ ไพ่ตรงกลางนี้เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นเล็กๆน้อยๆ หรือว่าขั้นสูงไปได้ไกลถึงต่างประเทศ เรื่องทุนก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แล้วก็ความรัก1ใบค่ะ ได้ไพ่จักรา clearing นะคะ ก็คือเราต้องเคลียร์พลังงานตัวเองนิดนึงนะคะ ที่มันแบบแย่ๆนะ ก็ลองดูนะคะ ตรงนี้บางคนแต่งงานมีโอกาสได้แต่ง มีโอกาสได้คอมมิตนะคะ บางคนเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวของตัวเอง มีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่สนใจนะคะ ต้องระวังภาวะแบบ 2-3 คนในความสัมพันธ์ตัดไม่ขาดนะคะ สมมติว่าผู้ชายหายไป ผู้หญิงหายไป ยังไม่หายไปเลย เดี๋ยวก็คงจะกลับมานะคะ แต่เราต้องกลับมาคิดตัวเองแล้วว่ามันโอเคหรือเปล่ากับการที่เขาไม่ดูแลไปไปมาๆ มันเสียพลังงานเรานะคะ ตรงนี้ลองดูอาจจะเป็นตุล อาจจะเป็น ธนู ขอโทษค่ะ ธนูกันพฤษภนะคะ มังกร กุมนะคะ หลักๆนะ หรือจะเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นเด็กกว่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนที่โตกว่าก็ได้ มันเหมือนมีโอกาสมีคนเข้ามาเยอะนะคะ ก็ลองดูเพราะเดือนนี้เนี่ย ดาวไปกระจุกตัวในเรือนที่7ขนาดนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ชัดกับคุณแหละ Hand of Cards ก็คือ ไพ่อยู่ในมือค่ะ เยอะไปหมด คุณเป็นคนเลือกนะคะ ระวังภาวะติดนะคะ คิวปิดก็คือแบบอยู่ๆก็ได้เจอแล้วชอบนะคะ ลองไปเดทกินข้าวกันก่อนนะคะ กินกาแฟกันก่อนนะคะ ยัง stability ก็คือยัง มั่นคงยังแบบนิ่งๆอยู่ยังไม่ได้หวือหวานะคะ แล้วก็ twin flame ก็คือเจอแล้วชอบหยินหยางแบบเหมือนเขามาเติมเต็มสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันหายหายไปนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถเติมตัวเองได้เต็ม เป็นวงกลมที่มันกลิ้งไปแล้วมีใครสักคนมา กลิ้งไปด้วยกันแบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ บอกจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะถ้าไม่บอกเลยจะก็ไม่รู้เนาะขอบคุณทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ